และนี่ครับ ต้มส้มปลานิลครับ อ่าถ้าเรียบยาวไปเลย ลุยครับลุยลุย คั่วปลาก่อน อ่ากีดปดเกียนเปลี่ยนน้ำบ่อมาเรียบร้อยแล้วครับมา คั่วปลา ครับผมมาดูวัตถุดิบหลักครับผม มันก็มี ข่าจะไคร้เจ้าหัวจะไคร้หน้าแรงเนาะอ๋อให้กันต่ออย่างหัว หอมขาวหอมแดงครับตุ๊บตุ๊บ นี่ ต้นหอมผักชีหอมป้อมเปอร์ใบมะกรูด เตรียมไว้พร้อมครับ นี่ปลาคั่วมาเรียบร้อยแล้วนี่ปลานิลครับหนึ่งตัวเจ็ดขีดอันนี้ แล้วก็วันนี้ผมจะพิเศษหน่อยจะใส่ปลากระป๋องครับนี่อ่าสปอนเซอร์ต้องมาละงานโฆษณาต้องเข้าละอี <laughs> เห็นเลยนี่ครับใส่ปลากระป๋องเพิ่มเติมไปครับนี่ มาลุยกันเลยครับ เออนี่เห็นมันนี่ มะเขือส้ม มะนาวครับอืมลุยนี่ครับอันดับต่อไปครับ ตั้งน้ำเลยใส่ไปเลยครับมีพริกแด้ตัวเดิมกี้บอกลืมบอกครับมีพริกแด้นี่พริกกะเหรี่ยง เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับใส่ไปเลยแบบ เอาละครับแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนจะปิดฝาครับใส่ขนอไปหนึ่งจ้อนเกลือเม็ดสักจ้อนช้านะครับสักหยุ่มหนึ่งนิ่มหนึ่งเอ้าพอซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว ประมาณกะเอานะครับเนาะประมาณสามจ้อนใส่ไป สองจ้อนสามจ้อนเนี้ยใส่เข้าไป พอ ใส่ทั้งหมดหมดแล้วปิดฝาปั๊บระหว่างรอน้ำเดือดนี่ครับมาเราก็มาซอยผักป้อมใบหอมหอมป้อมเปอร์นะครับเนาะ มาซอยกันเลยมันต้องถ่ายพอก็ได้ก็ว่าซอยยังไงเนาะอย่างที่อื่นเปิ้นจะถ่ายให้ดูนะการซอยหอมเป็นยังไงซอยยังไงซอยพริกยังไงซอยผักป้อมยังไงนี่ยังเคผมนี่ต้องสอนครับ มันจะหู้กันคนเดียวครับต้องพอเยอะพอกับหัวครับเนาะมันจะหู้กันคนเดียวอ่ะยาวไปแหมเรียบร้อยแล้วครับนะครับเมื่อถ้าเยี่ยมจ้าก็ไปเจาะคิดตาซะอีเนาะ นะครับผมเรียบร้อยแล้ว หนึ่งสองสาม เออน้ำเดือดแล้วครับปลาครับใส่ไปเลย บับนี่ ละไว้นี่ครับบัตรโกนครับละไว้นี่ปิดไฟไว้นี่ โอเคครับผ่านไปสองนาที โอ้โหน้ำเดือดแล้วมะเขือส้ม น้อยใส่ไปเลยนี่ จากนั้นก็นี่ครับปลากระป๋องครับใส่ไปเลยครับ นี่หนึ่งป๋อง นี่ สองกระป๋องใส่ไปเลย นี่ครับเอาละโฆษณาต้องเข้าแล้วนี่นะอืมเรียบร้อยครับเอาละครับเริ่มเดือดมาหน่อยแล้ว กำลังเขาก็ใส่มะนาวแล้วครับผมบีบมะนาวเลยครับโอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวครับ บีบเลย บีบเลย เดี๋ยวผมจะบีบน้ำก่อนนะครับ เติมมะนาวไปแล้วก็ใส่ผงนัวไปเลยนี่ครับจากนั้นก็จิ้มครับ จิ้มดู จิ้มดูจากยัง อืมใส่เกลือนิดนึงครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผมนี่ครับเติมใส่เติมใส่จิ้มใส่จิ้มนะครับเนอะเดี๋ยวมันจะเค็มพอโอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวก็ไปกินที่หลัง อันดับสุดท้ายครับผักชีฝรั่ง ผักหอมเปอร์ผักต้นหอมผักชีใส่ไปเลยครับ เอาละปิดแก๊สเลยบ๊อบ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มยำปลานิลใส่ปลากระป๋อง นี่ครับนี่ครับโอเคจะตักให้ดูเสร็จแล้วครับผมต้มยำปลานิลใส่ปลากระป๋องครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ อร่อยครับ นี่ลองไปทำกันดูนะครับเนอะนี่ครับหน้าตาก็อร่อยครับลำง่ายๆครับผม บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้อาหารกับข้าววันนี้ง่ายๆง่ายๆหมดแรงนี่ต้มยำปลานิลใส่ปลากระป๋อง ปอง ปอง